ปักรูปหนังก่อนนะครับ <coughs> ว่าพอถึงเวลาไม่เงียบเหงา พี่น้องบ้านเราชาวปักษ์ใต้ จูงมือกันมาทั้งหญิงชาย ค่ำคืนเดือนหายมาแลหนังลุง ข้าพเจ้ามีนามว่าน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น วันนี้ข้าพเจ้ามาที่สวนนี้ เพื่อที่จะมาจัดระเบียบของวงท่อ <laughs> โอ้ย แค่เห็นท่อนะฮะ ก็มืดแฮงแล้วครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น วันนี้นะครับ ก็ได้มาอีกงานนะฮะ งานผมนี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็แค่การ จัดท่อพวกนี้นะครับ เรียงให้เป็นแถวเป็นแนว ตามที่ เมียต้องการนะครับ <laughs> ตอนนี้ดู โอ้โหนะ แต่ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะน้าหนวดมันสุดยอดอยู่แล้วนะฮะ นะครับ ตอนนี้เราเตรียมท่อนะครับ เตรียมท่อ เพื่อจะปลูกต้นไม้ แล้วก็จะมีคำถามที่ตามมาว่า น้องหนวดค่ะ น้องหนวดจะปลูกอะไรคะ น้าหนวดครับ น้าหนวดจะปลูกอะไรครับ พี่หนวดจะปลูกอะไรครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ตอบเลยนะ ตอบแบบเต็มที่เลยว่า แล้วแต่เมียนะ <laughs> เขาจะปลูกอะไรก็ปลูกให้เขานะ นี่เมื่อวานเนี่ย เราเอาท่อมาลงนะครับ แล้วก็ วางตั้งไว้ก่อน นะครับ ส่วน วันนี้เนี่ยผมจะจัดให้มันเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบนะ เพื่อความสวยงาม นะครับ หลายท่านต้องถามว่าทำไมถึงต้อง ใช้วงท่อนะฮะ เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับ เราเพิ่งเกลี่ยดินเนี่ย และเป็นบริเวณที่ต่ำมากนะฮะ นะครับ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าท้องนาทางฝั่งโน้นอีกนะฮะ ต่ำกว่าท้องนาทางฝั่งโน้น ก็พอเราวางท่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็เกือบเท่าสูงเท่าถนนแหละ แต่ว่าก็ยังต่ำกว่าถนนอีกนะฮะ นี่ตรงนี้เป็นถนนเนี่ย นะ ทางลูกรังมากมายด้วยอุปสรรค ตรงนั้นเป็นถนนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะปลูกต้นไม้ลงไปในพื้นดินตรงนี้นะฮะ นะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกได้แต่ในช่วง ฤดูแล้งนะครับ ก็จะเป็นไม้ล้มลุก แต่ถ้าปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยปลูกไม่ได้ ถ้าเป็นฤดูฝนก็ปลูกข้าวได้อยู่นะฮะแต่ถ้าปลูกข้าวในบริเวณนี้นะฮะ ได้ประมาณ ถ้าปลูกทั้งหมดนะก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก 4-5 กระสอบนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับโดยการ จะปลูก ไม้อื่นแต่ว่าต้องปลูกในวงท่อและไม้ที่เราปลูกเนี่ยก็ต้องอยู่กับ ความชื้นหรือว่าอยู่กับน้ำได้ อยู่กับน้ำได้นะครับหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะปลูกอะไร <laughs> อันนี้ปลูกมะเดื่อแล้วก็จะมีพืชอื่นแซมลงไปด้วยนะจะมีพืชอื่นแซมลงไปด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยกันแล้วกันนะก่อนอื่นไม่ต้องติดตามต้นไม้ก่อนนะฮะสิ่งที่ควรจะติดตามก็คือ หนวดจะวางท่อไหวเหรือลูกคนเดียวนะ <laughs> เอาละฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตเนี่ยจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะ <coughs> ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียน วันนี้ตัวกระผมต้องขอลาไปก่อนนะพี่น้องนะ ขอให้ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทอง และก็อย่าลืมนะพี่น้องนะทุกคนคิดดีพูดดีทำดี อายุวัณโณ สุขังพลัง